ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผม อยู่ในเกาหลีนะครับ อยากกลับเรียนแนะนำเรื่องเกี่ยวกับตัวการเช่ารถนะครับ ท่านใดที่เดินทางเข้ามาในเกาหลีนะครับ2 ถึง 3ท่านเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเช่ารถนะครับท่องเที่ยวในเกาหลีได้นะครับ ราคาต่อวันนะครับ สามารถที่จะต่อรองราคากับเจ้าของรถได้เลยนะครับ อย่างไรแล้ววันนี้นะครับ ผมบริษัทสมายไทยนะครับขออนุญาตแนะนำ คุณเอ็ดดี้นะครับ ซึ่งนะครับรถคันนี้ก็สามารถที่จะติดต่อนะครับ เพื่อท่องเที่ยว ในเกาหลีได้นะครับ คุณเอ็ดดี้สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ การโฆษณานี้ไม่มีผลต่อการได้ค่าคอมมิชชั่นแต่อย่างใดนะครับ ต้องออกตัวไว้นิดนึงก่อนนะครับ แต่ในส่วนของการบริการของเขาดีจริง ๆ นะครับกับผมนะครับอยากจะแนะนำนะคนไทยทุกท่านนะครับ ที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในเกาหลีนะครับ จะไปเกาะนามิไปโซลักซานนะครับ หรือจะไปในส่วนของ ที่ใดนะครับสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงโซลก็ตามสามารถเช่ารถคันนี้ได้นะครับ กราบลาแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ